สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Supreme Duelist Stickman นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมหรือลงคลิปมาเป็นระยะเวลาประมาณ
หลายเดือน
หลายเดือนนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ขี้เกียจ
ลืม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้ลงก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วง Twin Time นะครับ
แต่ต้องเอาเกมที่เล่นอย่างนี้
แม้มันจะเป็นวันศุกร์ก็ตามแต่ว่า Twin Time มันช่วงวันพุธแต่อันนี้วันศุกร์นะครับ เราก็ลงได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ลงมาหลายเดือนนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เขามีอัปเดตหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือแบบ มีทั้ง
ภาพใหม่
ไอ้ดาวกระจายนี่ มีภาพสวยกว่า สามารถตกแต่งตัวละครได้เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ อาวุธใหม่เหรอ อันเก่านี่นะ นี่นะครับ แล้วผมก็ เซียนอันสไนครับ มาเล่นด่านที่มันไม่มีอะไรเลยดีกว่า หยุดดิ
ขอแต่งตัวกัน อ๋อ
นี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นด่านโล่งๆนะครับ เพื่อสไนผมจะได้เปรียบนะครับ
อืม
นี่แล้วเราสามารถกด color 1 color 2 ได้ครับ
ไม่ใช่
color 1คือแบบหลัก
อันนี้นะ
color 2 ก็คือ มันจะเป็นแบบตกแต่งตัวละครแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่น นี่ครับ ก็จะสีเหลือง ก็จะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เอออย่าก๊อปกันดิอย่าก๊อป
แล้วหัวนะครับ หัวเราก็จะสามารถแต่งได้สีนี้นะครับ แล้วก็ตรงมือนะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับ ใครทายถูกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ และเราก็จะต้องแบบทำหัวโล้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ กดที่ skin นะครับ แล้วก็จะมีของหลายอย่าง ซึ่ง เอาแบบไหนดีนะ หรือเอาแบบ ไม่เอาดีกว่าน่าจะไม่มีนะ โอเค ใครทายถูกก็เดากันมาได้เลยนะครับ
เอามา
ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ นี่ เป็นไง เท่ นี่อันหนึ่งต้องเปลี่ยนอาวุธให้เข้าด้วย อาวุธ หมัดเลย เป็นหมัดเลย
ยังทำยังไม่ได้
อาวุธเป็นหมัดเลยนะครับ ให้ทายว่าตัวอะไรนะครับ ต่อย
ใครทายถูกรับไปเลยนะครับ2 บาท
ไม่ ใครทายถูกรับไปเลยนะครับ0 บาทนะครับ
น่าทำมากเลย อี อ่ะ
นี่นะครับ ดู skill ของ Lantern นะครับคือแบบ
อาวุธใหม่
อาวุธใหม่แต่อ่อนนะครับ อาวุธเดิมโหดกว่าเยอะเลยครับ
ไม่ น่าจะเป็นคนเล่นอ่อนมากกว่า
หรือคนเล่นอ่อนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ
โดนเจิด
เดี๋ยวเราจะเล่นให้ใครได้สัก ใครได้
ไม่ต้องมีบทลงโทษหรอก
5 ก่อนชนะแล้วกัน บทลงโทษก็เหมือนเดิมนะครับ
ติดตัวเอง
กินน้ำเยอะเหมือนเดิมนะครับ
ไม่เอา
เพื่อจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับรอเล่น
ไม่
จริงๆก็ไม่จริงหรอก แค่เป็นการลงโทษเฉยๆ
โดนเต็มขา โดนดูดไปซะ
เอ้ย
ชิเน่อ่ะ
ยี อะไรเนี่ย
หยุดนะ
ว้าว
เต็มหัวเลย
ทำไมแรงอย่างนี้ โหไซตามะยังโหด โอ้ ไม่ เผลอพูดแล้ว
เหือเฉลือยื้อ
โอเคนะครับ เฉลยก็คือมันคือไซตามะนะครับ โอ้ อะไรเนี่ยไม่เอา มันคือไซตามะนะครับ ใครทายถูกก็เก่งมากเลยนะครับ ความจริงก็มันก็ดูง่ายอยู่แล้วล่ะ
ไม่เก่งหรอก ดูยังไงมันก็เป็นไซตามะ
อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ว่าทายถูกหรือเปล่านะครับ อย่าขี้โกงนะครับ
ขอออกไปเปลี่ยน
โดน นี่ยิง โอ้ไม่ถึง
หยบ ไอแรงเยอะไอเด็กแรงเยอะไอเด็กแรงเยอะไอเด็กแรงเยอะ
ยี่ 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 นี่นะครับ แล้วก็มันก็จะอัปเดตเรื่องการสร้าง map มานะครับ เราสามารถสร้าง map ได้ อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่าง map อย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถสร้างได้นะครับ สามารถลากนี้ได้ แล้วก็ลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วคือแบบเราจะสามารถไม่เอาเปรียบก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะลบก่อนนะครับ ลบอันนี้ก่อนนะ
ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเปียกเสื้อเปียกอะไม่สบายนะ
ลบปุ๊บ ลบอันนี้ปุ๊บ เราใส่นี้นะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบเลยนะครับ
ขี่รถนี่ขี่รถเองนะ
ก็คือแบบ ให้แต่ละฝั่งเท่ากันนะครับ ไม่เอาเปรียบเลยครับแล้วพอ
ไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยน
เราก็สามารถกด save ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นแบบที่6อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เอาเปรียบเลยครับ แล้วเราก็สามารถกดแบบเอาเป็นที่กระโดดก็ได้นะครับ กระโดดเยอะๆเลย กระโดดบินบินบิน
เอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวเจ้าอ้วน อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
บิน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  แล้วเราก็จะไม่ได้เราไม่ได้เอาเปรียบเลยนะครับ เราก็เท่าเทียมมากเลยนะครับ ไม่มีการเอาเปรียบนะครับ แต่ใครอยากสร้างยังไงก็สร้างได้เลยนะครับ นี่พอเรา
ลองกด test
ลองกด play นะครับ
play
play ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถ
เพื่อ test
test map ตัวเองได้นะครับ นี่ครับ เราจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ และเราก็จะเจออีกฝั่งเกิดอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ซึ่งบางทีฝั่งก็อาจจะชนะก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเปรียบครับ เราเล่นไม่เก่งนะครับ ส่วนฝั่งนั้นเขาเล่นเก่งมากเลยครับ แล้ว ถ้าบวกกับการไม่เอาเปรียบของเรานี่ก็
เสื้อเปียก
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งชนะเราแน่นอนนะครับ
เปลี่ยนเสื้อก่อน
นี่ครับ แล้ว เราสามารถสร้างได้ไกลมากเลยนะครับ นี่ครับ อ๋อแล้วตอนนี้การตายหรืออะไรพวกนี้ปรับใหม่ด้วยนะครับ คือเวลาตกน้ำเมื่อก่อนมันจะต้องแบบหัวมิดเลยนะครับ มันถึงจะตายแต่อย่างนี้ แค่แตะน้ำอย่างนี้ครับตายเลยครับ แล้วมันจะเด้งนะครับ โอเคครับ ต่อไป ก็ถึงช่วงที่เราจะมารีวิวอาวุธแล้วนะครับ ก็อาวุธที่มาใหม่นะครับ อาจจะไม่ใหม่นะครับ เพราะมันมานานแล้ว ก็จะมีดาวกระจายอันนี้ แล้วก็จะมี lantern มีไอ้ candy cane
บอกเลยนะคะว่าอันนี้โกงมาก
อันนี้โหดมากอันนี้โกงมากครับ
เดี๋ยวจะโชว์ให้เห็น
แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยโหดมากนะครับ
แต่ก็โกงอยู่นิดนึงตรงที่มันจะกระสุนหมุนครับ
อัน นี้ก็คือจะคล้ายๆกับของเดิมนะครับไอ้ธนูของเดิมนะครับ
ธนู
แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือเป็นแท่ง
ที่สามารถยืดได้แท่งของหงอคง
ยืดได้นะครับ ของหงอคงในวูคองใน ROV นะครับ
โอ้ยมันยังไงนะฮะ หงอคงในวูคองของใน ROV
โอเคนะครับ แต่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบ ที่เหลือก็จะเป็นพวกที่เขาจะปรับแค่รูปร่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะครับ นี่มันจะได้เปรียบใน map ที่ เป็นแบบ
น้ำหรืออะไร
มีน้ำนะครับ มันจะได้เปรียบใน map ที่มีน้ำครับ เพื่อมันจะแบบ
เอ้ยรถอันนี้ก็เหมือนกัน รถอันนี้ก็ได้เปรียบ
อันนี้ครับ เอา map นี้แล้วกัน นี่นะครับ สู้กับอาวุธที่เขาเรียกกันว่าอาวุธที่กากที่สุดในเกมนะครับ ไอ้นี่ครับ
มันไม่กากที่สุดมันมีสิ่งที่กาก
มันไม่ได้กากที่สุด ครับ แต่ว่ามัน damage เบามากครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ครับ ปุ๊บ หมุนได้วี นี่ครับ ถ้าเกิดมันหมุน
หยุดนะ
ถ้ามันหมุนดีๆก็จะแรงกว่านี้นะครับ แล้วมันมีสิ่งที่โกงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรากดพุ่งไป แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ปัดป้องเราได้นะครับ เราจะยิงเป็นลูกกระสุนแทนนะครับ เนี่ยเต็มลองดู โอเค นี่นะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มันจะปิ้วอย่างนี้นะครับ ซึ่ง damage ก็แรงอยู่นะครับ
ไม่โดน
ดูนะครับ นี่เอาไม่ติด
ชิเน่ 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 อ้าว
เดี๋ยวก็ลากหัวเลย
ลากหัว ไอเด็กติด Free Fire
นี่นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
เนี่ย
แล้วเราก็จะยิงปิ้ว แล้วเขาก็จะหงายได้เลยนะครับ
ปิวเดอะซัน
Feel the sun นี่นะครับของ
ปิด
ส่วนของไอดาวกระจายนี่ก็จะเป็น แบบช็อตนะครับ แล้วทำให้เรา stun นะครับ
เออ ตาย
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ยืนด้วย
ฮะส่วนต่อไปก็จะเป็น คู่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นธนูอันนี้ปะทะกับธนูอันเก่านะครับ เริ่มได้
คอสโบปะทะธนู จะเอาด่านเดิม
อันใหม่นี่นะครับ ก็คือจะเป็นแบบยิงมันจะมีหลายอันนะครับ
อันนี้มันจะได้การบัฟด้วยเพราะว่า
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันจะมีการแค่ล่องหน แต่อันนี้มันเปลี่ยนกลายเป็นยิงรัวๆแทนนะครับ
ธนูเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบทำให้ตัวเรามัน invisible นะครับ
ล่องหน
แต่ตอนนี้ก็จะทำให้กลายเป็นยิงรัวๆนะครับ ซึ่งก็โกงอยู่นะครับ แต่ของ crossbow ก็น่าจะโกงกว่านะครับ
เท่าๆกัน มัน
เพราะว่า crossbow มีหลาย skill ครับ นี่ โอ้ยิงเป็นสายฝนเลย ก็ชนะไปนะครับสำหรับ crossbow นะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า crossbow นั้นดีกว่านะครับ
ของใหม่ดีกว่าอยู่แล้ว
แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็จะบอกว่าธนูดีกว่าบางคนก็จะบอก
เอาเครื่องดนตรีปะทะเครื่องดนตรีปะ
เครื่องดนตรีไปทางเครื่องดนตรีนะครับ ดูซิว่าอะไรจะชนะนะครับ โอ้
แปะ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 
โอเคนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย ปิ้วปิ้งโอ้โหโดนหัวเลยนะครับ skill ล็อกเป้าครับโอ้ดูสิครับลากหัวอ้าว
เอ๊
มันไม่ได้ล็อกนี่หว่า
มัวแต่ดู มันไม่ได้ล็อกมันแค่
บินด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ท้า
เอียง
นี่ครับ นี่เป็นไง
ไซตามา
ไซตามะสู้กันนะครับ บิว
บิน
ว้าว โอ้โหอย่างโกงนะครับ
อะ
แต่
อะ
มันเอาเอฟเฟกต์เดิมมาเลยนี่นะ
ปูปูแปะแปะแปะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับตัดสินนะครับ ปิ้ว ทำได้ไง ไม่จริง
อะ ปิ๊บ ปิ๊บอะไรนะคะ
โดนซะ รับไปซะ ตายซะเถอะ แกไม่มีวันชนะฉันแน่
เอ๊ะ
ปิ้วปิ้วโดนเต็มเต็ม
อย่าใช้สีชมพูใส่ฉัน
นี่เขามันเก่งมากเลยนะครับ แต่ว่าบางทีก็จะเสียเปรียบนะครับ ตรงที่ว่าโดนยากนะครับ คือมันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ปิ้ว
จะบอกว่าโดนง่ายก็ได้นะแล้วก็จะบอกว่าโดนยากก็ได้
สีชมพูสีชมพู
ทำให้เราหลับไหล
สีชมพูหมด ปิ้วเอ้าวืด
ไม่สีชมพูอ่ะเมื่อกี้มันโดน
ไม่ติดหัว
มันไม่ติดหัวมันติดหัวไม่ติดหัวก็เหมือนกันนั่นแหละ
เป้งเฮ้ยสีเขียวอย่างโกง สีเขียวเยี่ยม ปล่อยตั้งแต่ตรงนี้ ตายซะเถอะชินแน่
มันยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อมันมองประตู
ไม่ตาย ตายซะเถอะนี่นะครับก็แสดงให้เห็นชัดนะคะว่าเครื่องดนตรีอันใหม่นั้นโหดกว่านะครับ ก็อยู่แล้วนะครับ
อันเก่ามันของกากที่สุดใน
ต่อไปนะครับก็คือจะเป็น ของใหม่ปะทะกันบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้รีวิวเสร็จๆเร็วๆนะครับ ก็จะเป็น lantern ปะทะกับไม้ยืดนะครับ ไม้ยืดก็
ม้า
ไม่ค่อยโหดนะครับ
ยี่
เนี่ยครับ ไม่ค่อยโกงเลย
มันหันไม่ได้ไงมันก็เลย
นี่ครับมันสามารถเสกมาขังตัวเองได้นะครับ และทำ damage กับตัวเองจนตัวเองตายได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าดีนะครับ ที่ทำให้ตัวเองเราตายฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ ล้อเล่น
เออ
นี่นะครับ แล้วมันจะมี skill ดูดสุดโกงนะครับ ดูดศัตรูมาหาและมาฆ่าเราให้ตายนะครับ ถือว่าโกงมากเลยนะครับ
สำหรับศัตรูอะโกง
นี่ ปะทะกัน นี่ครับ ถ้าดูดมาให้ฆ่านะครับ ยิง skill ก็ไม่
อย่าใช้สีชมพู
ค่อยแรงนะครับยกเว้นสีชมพูนะครับสีชมพูยิ่งโกงมากเลยนะครับ
ขังตัวเองให้ศัตรูโจมตี
นี่นะครับขังศัตรูและตัวเองไว้ด้วยกันนะครับและทำให้
ตัวเองตาย
ตัวเองได้ตายครับ แล้วเราก็แพ้ไปนะครับไม้ยืดนั้นโหดกว่านะครับ
<laughs>
แต่บางทีแล้วแต่คนชอบนะครับ ผม ก็ชอบทั้งสองอย่างเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวอย่างสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่
ของกา
มาดูกันนะครับ นี่เป็นไงเก่งไง
เอ้ยเด้ง ไททัน
กินยาตัวใหญ่ ฉันเป็นไททัน60 เมตร
วิปริต ไททันวิปริตต่างหาก
ไททัน 60 เมตรยา
ตัวใหญ่ค่ะ
ไททัน60 เมตรโดนแก๊สพิษไม่จริง เด็ด
ตัวเล็กเลย
โอ้ไม่ต้องฆ่าด้วยหลังคอหลังต้นคอนะครับ เราก็แค่ฆ่าด้วยการให้ตกน้ำนะครับ
<laughs> ตกน้ำตาย
ไททัน 60 เมตรก็ตายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงแค่นี้นะครับ ตัดจบด้วยการดู Cookie Run Kingdom นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดดิสร้อย
กดไลค์รัวๆเลยนะครับ2 รอบไม่เอานะครับ เอา1กับ3รอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ